สวัสดีเจ้า อันนี้คือมันห้านาทีนะ สมศรีซื้อมาจากร้านแขกหลายวันแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เมินก็จะแห้ง ก็เลยต้องปอกเปลือกเจ้า แล้วก็จะมาเชื่อม เชื่อมแล้วก็จะเอาใส่ตู้แข็งไว้เนาะ แช่แข็งไว้ ไว้กิน พอไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ต้องทำนะคะ ถ้าละไว้เดี๋ยวมันแห้ง เพราะอากาศที่นี่มันแห้งแล้วก็มันหนาว มันหนาวแล้วมันอากาศมันแห้งอ่ะ อืม อันนี้ปอกล้างเสร็จแล้วเนาะ สมศรีก็จะมาหั่นเป็นก้อนเป็นก้อนไปละ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ สมศรีก็หั่นจะอีละเจ้า สมศรีจะหั่นสักหัวหนึ่ง และแฮมหัวเดี๋ยวสมศรีจะขูด ขูดไปทำขนมมัน สมศรีมักกินขนมมัน ขนมมันนะเออ สมศรีมักไง มันนี่ถูก เอ่อ กิโลละกี่บาท กิโลละร้อยห้าสิบบาทเจ้า อันนี้สมศรีจะไปต้มเชื่อมในหม้อหั่นนะ แล้วที่เหลือนี่สมศรีจะขูด ขูดไปทำขนม สมศรีจะใจตีขูดชีสนะขูด เวลาขูดเป้าก็ใจอันนี้ละเจ้า เอาโก้งมันออกก่อนนะ ก่อนที่จะมาขูด อืม มันก็ง่ายดี อันนี้ก็เอามันนั่นแหละเจ้ามาขูด แป๊บเดียวก็ได้ละ ถ้าใครสนใจที่ขูดเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะเจ้า แปะลิงก์ให้ใต้คลิป มี มีขายนะเมืองไทยอะ แต่สมศรีมั่วราคาละกี่บาท ที่ขูดชีส มันก็ง่าย มันก็เร็วตัวเจ้า อันนี้จะขูดไว้ทำขนมมันรอบหน้าเนาะ นี่แหละชีวิตเมืองนอก เวลามีอย่างก็ต้องแช่แข็งไว้เจ้า เอาไว้กินรอบหน้า อันนี้สมศรีก็จะใส่ถุงไว้ เป็นถุงเป็นถุงเนาะ เอาแค่มันพอดีพอดีนะคะ อย่าใส่เยอะเกิน กินคนเดียวเนาะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ใส่ถุงละไว้ แช่แข็งไว้ ถึงเวลากินเราก็เอาออกมาเนี่ยเจ้า อันนี้มันเราก็เสร็จละ สุกแล้วเจ้า เราก็จะใส่น้ำตาลลงไป มันที่ต้มละไว้นะ ใส่น้ำตาลลงไป ใครชอบเกลือก็ใส่เกลือสักนิดนึง ตัด ตัดรสชาติมันเนาะ สมศรีก็จะใส่นิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ตักใส่ถ้วย แล้วก็เอากะทิราดทีหลังเอาเนาะ ความหวานกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเจ้า
มันเชื่อมนะคะ มันเชื่อม ใส่อย่างดีใส่จานดีกว่ามั้ง ห้านาทีนะคะสมศรีเชื่อม มากินด้วยกันเจ้า นี่ก็แนวกิน <laughs> อยู่บ้านเนาะไม่ใช่ของกิน
Do you have uh, headphones or something?
What's wrong?
I don't know. Um, my sound is off. <laughs>